หาความรู้ได้ในเว็บไซต์ได้ทันทีอันนี้คือสิ่งที่ท่านไป สมัครเป็น starter ในชุดสมัครแรกนะครับ ไม่มีคะแนนไม่ได้รับสินค้านะครับคือเริ่มต้นทำธุรกิจได้เลยนะครับ สอง ชุดสมัครชุดบอลเนี่ยก็ต้องลงทุนอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับรวมชุดรวมค่าสมัครเรียบร้อยนะครับ ห้าพัน บาทตีเป็นกลมๆนะครับ อ่าตอนนี้อาจจะถึงหรือบางครั้งก็เลยมันอยู่ที่นะค่าของเงินดอลลาร์ขึ้นลงนะครับผมจะตีตัวเลขเป็นกลมๆแต่ละแพ็กเกจไปแต่ละชุดไปนะครับ ชุดสมัครบอลนี่ก็อยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ จะได้ เอ็กซ์ สามสิบเก้า หนึ่งแพ็ค นะฮะ ชุดบอลเนี่ยได้หนึ่งแพ็คนะครับจะมีคะแนนนะครับผมจะพูดถึงคะแนนด้วยชุดบอลจะได้คะแนนเก็บสะสมไว้อยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดคะแนนนะฮะเจ็ดสิบเจ็ดคะแนนนะครับ ต่อไปเป็นชุด silver นะฮะชุดสมัคร silver ก็จะรวมค่าสมัครอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ประมาณ สองหมื่น เอ้ยประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทโทษนะฮะ ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นะครับตีตัวเลขกลมๆไปนะจะได้ เอ็กซ์ สามสิบเก้า อยู่ที่สามแพ็ค นะครับ ได้ เอ็กซ์ สามสิบเก้า สามแพ็คในชุด silver นี้นะครับจะมีคะแนนสะสมอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าคะแนนนะครับ ต่อไปเป็นชุดสมัครโกนะครับชุดสมัครโกนี่ก็จะได้สินค้า เอ็กซ์ สามสิบเก้า ที่ห้าแพ็คและจะได้ของแถมอีกหนึ่งแพ็คก็คือ อ่าสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็น Selenite Energy หรือ ไว เอ็น Eon นะฮะราคาเดียวกันหมดตัวตัวเสริมหรือตัวตัวเขาเรียกตัวแถมนั่นเองนะครับ ได้ เอ็กซ์ สามสิบเก้า ห้าแพ็คได้ตัวแถมหนึ่งแพ็ค นะครับและจะมีคะแนนสะสมอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนนะครับ ต่อไปเป็นชุดสมัครแพลตินัมนะฮะรวมค่าสมัครเรียบร้อยนะฮะ จะลงทุนชุดโทษนะฮะชุดสมัครโกเนี่ยนะครับ เราจะลงทุนอยู่ที่กลมๆประมาณ สองหมื่น นะครับประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ สองหมื่น บาทนะครับลืมบอกไปนะฮะขอโทษที ชุดสมัครแพลตินัมเนี่ยนะครับจะลงทุนอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น บาทนะตีตัวเลขกลมๆไปนะครับ จะได้สินค้า เอ็กซ์ สามสิบเก้า อยู่ที่ สิบสองแพ็ค นะครับชุดนี้จริงๆแล้วเขาก็แถมในตัวอยู่แล้วสิบเอ็ดแถมหนึ่งเขาแถมเป็น เอ็กซ์ สามสิบเก้า เหมือนกันก็เลยได้เป็นสิบสองแพ็คนั่นเองนะครับ และชุดต่อไปมีคะแนนแพลตินัมเนี่ยนะครับโทษทีนะฮะมีคะแนนสะสมอยู่ที่สามร้อยห้าสิบคะแนนนะครับแพลตินัมนะฮะ ต่อไปชุดสมัครใหญ่ที่สุดก็คือชุดสมัคร Diamond นะชุดนี้ก็รวมค่าสมัครเรียบร้อยเหมือนกันนะก็จะได้ เอ็กซ์ สามสิบเก้า อยู่ที่สิบเก้าแพ็ค แล้วก็จะมีตัวแถมด้วยนะครับเพราะผมเคยสมัครไปเข้าไปแล้วจะรู้ว่ามีตัวแถมตัว เหมือนกับแพ็กเกจโกเลยนะครับจะได้ เอ็กซ์ สามสิบเก้า สิบเก้า แพ็คและก็ตัวแถมหนึ่งแพ็ค และจะมีคะแนนอันดับแรกนะครับปกติจะได้หกร้อยสิบคะแนนแต่ว่าสมัครเสร็จปุ๊บเนี่ยจะเข้าในระบบทันทีสามร้อยเก้าสิบคะแนนนะครับ และอีกสองร้อยยี่สิบคะแนนจะจ่ายให้ในเดือนถัดไปอีกสองเดือนเดือนละหนึ่งร้อยสิบคะแนนก็จะครบหกร้อย หกเอ่อหกร้อยสิบคะแนนนั่นเองนะครับนี่คือแพ็กเกจหรือชุดสมัครไดมอนด์นะครับ ชุดสมัครต่างๆทั้งหมดมีทั้งหมดหกชุดสมัครนะครับก็จะมีคะแนนก็แตกต่างกันจะได้รับแพ็กเกจก็แตกจะได้รับสินค้าก็แตกต่างกันเราสามารถเลือกลงทุนตามแพ็กเกจต่างๆโดยตามกำลังของเรา ถ้าใครมองเห็นธุรกิจเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าต้องลงทุนนู่นแหละแพ็กเกจใหญ่เลยนะครับก็จะได้สินค้าที่ถูกกว่า นะครับ อันนี้คือชุดสมัครต่างๆหกชุดสมัคร หกแพ็กเกจด้วยกัน นะครับที่ผมกล่าวมาแล้ว นะครับ ต่อไป หลังจากเราสมัครอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเราก็ดำเนินการใช้ด้วยตัวเราเองก่อน นะครับการที่จะไปทำการตลาดนะเราต้องใช้ด้วยตัวเราเองไปเรื่อยๆนะใช้ไประยะหนึ่งท่านจะรู้ว่าสินค้าเราดีจริงๆแล้วก็ไปแบ่งปันและบอกต่อการที่ไปแบ่งปันและบอกต่อก็เกิดรายได้ขึ้นดังนี้ครับ รายได้เราจะมีอยู่สี่ช่องทางด้วยกันนะครับ รายได้ข้อที่หนึ่งก็คือรายได้จากการขายปลีกนะทุกบริษัทก็จะเหมือนกันนะรายได้ข้อที่สองก็คือจากค่าแนะนำนะท่านไปแบ่งปันไปสปอนเซอร์ใครเขาเรียกว่าค่าแนะนำนะครับรายได้ข้อที่สอง รายได้ข้อที่สามช่องทางที่สามก็คือ รายได้จากการจับคู่ binary หรือจับคู่ cycle นั่นเองนะครับ จับคู่จ่ายนั่นเองนะครับจำง่ายๆรายได้ข้อที่สี่นะครับเป็นรายได้จาก matching bonus นะ matching bonus ก็คือรายได้จากลูกหลานเหลนเราสามชั้นนะครับแต่ลูกเราจ่าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลานจ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และชั้นเหลนจ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วในรายได้ข้อนี้เนี่ยเขาจ่ายถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือรายได้ข้อสุดท้ายนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียด คร่าวๆนะครับรายละเอียด วันนี้ผมอาจจะพูดจะ ยังไม่ไม่ลึกนะครับก็จะ พูดถึงรายได้นะครับข้อแรกรายได้ข้อแรกก็คือ ซื้อมาขายไปได้กำไรก็คือการขายปลีกนะครับเขาเรียกได้กำไรจากการขายปลีกการขายปลีกเนี่ยนะครับบางคนซื้อมาถูกก็อย่าไปขายตัดราคาหรืออย่าไปขายต่ำกว่าราคาสมาชิกนะครับถ้าท่าน ขายต่ำกว่าราคาสมาชิกจะมีโทษ นะทางบริษัท ตัดตัดรหัสท่านทันทีเพราะฉะนั้นการขายปลีกสำคัญที่สุด ท่านได้กำไรขอให้ได้กำไรนะครับขายไปแล้วได้กำไรนี่คือการขายปลีก นะครับ รายได้จากข้อแรกง่ายๆนะครับข้อที่สองเป็นรายได้จากค่าแนะนำ ค่าแนะนำเนี่ยนะครับท่านไปแบ่งปัน กับเพื่อนของเรานะครับเพื่อนของเราซื้อในแพ็กเกจบอล นะครับเพื่อนของเราซื้อแพ็กเกจบอลปุ๊บท่านจะได้ค่าแนะนำอยู่ที่สิบห้าเหรียญดอลลาร์นะครับก็ประมาณ ตอนนี้ก็สี่ห้าร้อยบาทนะครับไทยนะฮะ ถ้าเพื่อนของท่านนะครับท่านแนะนำมาเขาซื้อแพ็กเกจ Silver นะท่านจะได้ค่าแนะนำอยู่ที่ห้าสิบดอลลาร์นะครับ ห้าสิบดอลลาร์ก็พันกว่าบาทแล้วนะครับ และถ้าแนะนำเพื่อนของท่านซื้อแพ็กเกจ Gold นะครับบริษัทเขาจ่ายค่าตอบแทนท่านหนึ่งร้อยเหรียญดอลลาร์นะครับก็ประมาณ สามพัน กว่าบาท นะถ้าเพื่อนของท่านซื้อแพ็กเกจ แพลตินัมนะบริษัทจ่ายค่าตอบแทนค่าแนะนำอยู่ที่สาเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะครับในแพ็กเกจแพลตินัม และแพ็กเกจ Diamond นะครับถ้าเพื่อนของท่านซื้อแพ็กเกจใหญ่สูงสุดเลยนะครับท่านก็จะได้ค่าแนะนำอยู่ที่สองร้อยเหรียญ นะครับนี่คือค่าแนะนำ ตามแพ็กเกจต่างๆถ้าท่านสมัครเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะอยู่ในแพ็กเกจใดก็แล้วแต่จะเริ่มทุนเริ่มต้นในแพ็กเกจใดก็แล้วแต่ ถ้าท่านมีการแนะนำท่านก็จะได้ค่าแนะนำดังที่กล่าวมาแล้วนะครับ และสิทธิพิเศษนะครับโดยที่คน up ไปเป็น Diamond หรือลงทุนซื้อ ชุดสมัคร Diamond ทันทีนะท่านก็มีสิทธิ์ดังนี้ครับ ใครที่ซื้อ แพ็กเกจ Diamond ท่านจะมีค่าแนะนำแตกต่างจากผู้อื่น ตรง สองสองแพ็กเกจถ้าท่านไปแนะนำเพื่อนซื้อแพลตินัมหรือ Diamond นะครับ ถ้าท่านไปแนะนำแพลตินัมนะเพื่อนของท่านซื้อแพลตินัมปุ๊บท่านจะได้ค่าแนะนำทันทีสามร้อยเหรียญ นะครับ และ ท่านไปแนะนำเพื่อนของท่านซื้อ Diamond ท่านจะได้ค่าแนะนำอยู่ที่ห้าร้อยเหรียญทันทีอันนี้เป็นค่าแนะนำสิทธิพิเศษ แต่ว่าถ้าไปแนะนำ Bronze Silver Gold ก็ได้เหมือนกันกับ คนอื่นเหมือนกันนะครับแต่ยกเว้นแพลตินัมกับ Diamond ถ้าท่านไปแนะนำสองแพ็กเกจนี้ก็จะมี รายได้ที่แตกต่างและมากขึ้นเท่าตัวเลยนะครับ อันนี้คือสิทธิพิเศษที่เป็นค่าแนะนำในข้อนี้นะครับ ต่อไปเป็นรายได้ข้อที่สามนะครับเป็นรายได้จากการจับคู่ binary นะครับ รายได้จากการจับคู่ binary นี่ก็ ท่านก็ต้อง มีคุณสมบัตินะครับถึงจะ มีรายได้ในข้อนี้นะครับก็คือ ตัวท่านเองนะครับ จะต้อง active หรือรักษาสิทธิ์ในเดือนนั้นๆนะครับ นะ รักษาสิทธิ์และ ต้องแนะนำเพื่อนซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนซื้อตั้งแต่แพ็กเกจบรอนซ์ขึ้นไป ซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนซื้อแพ็กเกจบรอนซ์ขึ้นไปท่านจึงมีสิทธิ์ที่จะได้รับนะตามคุณสมบัติในการจับคู่จ่ายนะครับจับคู่ cycle นะครับเขาจ่ายเป็น cycle นะครับ คำว่า cycle นี้ก็คือจ่ายทีมอ่อนทีมแข็งนั่นเองนะครับ นะ ถ้าคะแนนด้านซ้ายด้านขวาเกิดขึ้นนะครับ ถ้าคะแนนด้านซ้ายด้านขวาเกิดขึ้นเท่าไหร่ ด้านซ้ายทีมเป็นทีมอ่อน เกิดขึ้นสามร้อยสามสิบคะแนนด้านขวาเป็นทีมแข็งเกิดขึ้นหกร้อยหกสิบคะแนน บริษัทก็จะจับคู่ให้ท่านทันทีจ่ายค่าจับคู่อยู่ที่ห้าสิบเหรียญดอลลาร์นะครับ ต่อหนึ่งคู่ นะฮะต่อหนึ่งคู่ นี่คืออการจับคู่ cycle นะครับถ้าครบสามร้อยสามสิบ หกร้อยหกสิบเป็นหนึ่งคู่ทันทีนะครับและการจับคู่แต่ละแพ็กเกจนะครับ จะได้การจับคู่ไม่เกินต่อสัปดาห์ไม่เกินสองคู่หรือหนึ่งร้อยเหรียญต่อสัปดาห์เท่านั้น นะครับ ถ้าเราต้องการมีรายได้มากกว่าสองคู่เราจะต้องทำอย่างไรนะครับเราจะต้องทำอย่างไรมาดูครับ เรามาดูต่อก็คือเราจะต้องอัพตัวเองขึ้น ตำแหน่งก็เรียกตำแหน่งของบริษัทจะมีอยู่หกตำแหน่งด้วยกัน นะครับ ก็คือตำแหน่งแรกก็คือ Manager ตำแหน่งที่สองคือ Director ตำแหน่งที่สามคือ Senior Director ตำแหน่งที่สี่ก็คือ Executive นะครับตำแหน่งที่ห้าคือ President และตำแหน่งที่หกคือ Senior President Director นะครับ มีอยู่หกตำแหน่งด้วยกันนะครับ การขึ้นตำแหน่งนี้ก็ไม่ยากนะครับขึ้นตำแหน่งวันนี้ผมจะพูดถึงแค่สองตำแหน่งก็พอนะครับแล้วจะพูดคร่าวๆว่ามีทั้งหมดหกตำแหน่งอย่างไรนะครับ ตำแหน่งแรกเราต้องการมาก มีรายได้มากกว่าเนื่องจากคะแนนซ้ายขวามันมาเยอะกว่าสองคู่เนี่ย เราต้องการมากกว่าสองคู่ต่อสัปดาห์เราก็ต้องพาตัวเองขึ้นตำแหน่ง manager ครับ โดยการแนะนำเพื่อนซ้าย เพิ่มเพื่อนซ้ายเป็นสองคน และขวาเป็นสองคนทีมซ้ายทีมขวาจะต้องมีข้างละสองคนและซื้อตั้งแต่แพ็กเกจ silver ขึ้นไป นะครับซื้อสินค้าตั้งแต่แพ็กเกจ silver ขึ้นไปซ้ายสองขวาสอง แล้วท่านก็จะขึ้น manager แต่ตอนนี้การขึ้น manager เนี่ยนะท่านยังอยู่ในแพ็กเกจบรอนซ์หรือแพ็กเกจ silver เนี่ยท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะ ขึ้น manager ได้เพราะฉะนั้นท่านจะต้อง up ตัวเองขึ้นมาอยู่ที่แพ็กเกจ Gold นะครับอันนี้คือคุณสมบัติท่านจะต้องซื้ออยู่ที่แพ็กเกจ Gold แล้วท่าน มีซ้ายสอง silver ขวาสอง silver ท่านก็จะขยับขึ้นเป็น manager ทันที การขึ้นเป็น manager แล้วท่านจะมีรายได้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญต่อสัปดาห์นะครับหรือ มากกว่าสองคู่ขึ้นไปไม่เกินสามสิบคู่นะครับอันนี้คือรายได้ของ manager ในการจับคู่ cycle นะครับ นี่คือตำแหน่ง manager นะครับถ้าเรามีคะแนนมากซ้ายขวามากกว่าสามสิบคู่ล่ะเราจะทำอย่างไรเราก็ขยับตัวเองให้ขึ้น ตำแหน่ง Director นะครับ ก็ไม่ยากเหมือนกันนะเพียงแค่แนะนำเพื่อนมาอีกข้างละคนนะครับเป็น silver เหมือนกันหมดเลย นะครับเป็น silver เหมือนกันหมดเลย แล้วก็ แล้วก็สร้างเพื่อนคนใดคนหนึ่งในสามคนนั้นนะครับ ซ้ายสามขวาสาม silver เนี่ยเอาคนใดคนหนึ่งเป็น manager นะครับซ้ายหนึ่งคน manager ขวาหนึ่งคน ท่านก็จะขยับ ขึ้นเป็น director นะครับเพราะว่าท่านไปบริหารทีมของท่านให้เขาเป็น manager ข้างละหนึ่งคนแล้วแล้วก็มีเพื่อนเป็นอ่า silver ข้างละสามคนแล้วท่านก็มีคุณสมบัติครบ ก็ขึ้น director โดยอัตโนมัตินะครับก็จะมีรายได้เพิ่มมากกว่าสามสิบคู่ต่อสัปดาห์มากกว่านะครับ แต่ไม่เกินนะครับแต่ไม่เกินห้าสิบคู่ต่อสัปดาห์ ก็คือมีรายได้สูงสุดถึง สองพันห้าร้อย เหรียญต่อสัปดาห์นั่นเองนะครับที่นี่คือรายได้ของ ตำแหน่ง director ในการจับคู่จ่ายนะครับของ cycle นะเขาเรียกจับคู่ binary นั่นเองนะครับ อันนี้คือรายได้ในการจับคู่ของสองตำแหน่ง นะครับสองตำแหน่ง ในการขึ้นตำแหน่งต่อไปเนี่ยก็ไม่ยากนะครับไม่ต้องอาอาจจะเป็นเพื่อนสามคนนี่แหละครับแต่ว่าเขาเก่งมากเขาขยันมากเลยนะไปแตกไปเยอะแยะมากมายในเดือนนั้นมีคะแนนมากขึ้น นะครับขึ้นถึงในสายเลือดเนี่ยหนึ่งหมื่นคะแนนท่านก็จะขึ้น Senior Director แล้วนะครับ แล้วก็ จะมีรายได้ถึง สามพันห้าร้อย เหรียญต่อสัปดาห์นะครับการขึ้นตำแหน่งสูงๆเนี่ยนะครับขึ้น Executive นี่ก็ไม่ยากนะครับจะมีรายได้ถึง เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญนะ Executive นะครับก็มีคะแนนในสายเลือดอยู่ที่ ห้าหมื่น คะแนนต่อเดือน ท่านก็ขึ้นแล้วนะครับไม่ยากนะครับ ตอนนี้ ขึ้น President ก็เหมือนกันมี หนึ่งแสน ก็ขึ้น President นะครับจะมีรายได้สูง หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยจะมีรายได้สูงถึงหนึ่ง สองหมื่น ห้าพัน เหรียญต่อสัปดาห์นะครับหรือเดือนละแสนเหรียญนั่นเองนะครับไม่เกินเดือนละแสนเหรียญแต่ต้องมีคะแนนอยู่ที่ สองแสน คะแนนต่อเดือนนะครับในเดือนนั้นท่านครบ สองแสน คะแนนขึ้น Senior President Director ทันทีนะครับหรือ เอส พี ดี นะครับใครก็ปรารถนาจะขึ้นผมก็ปรารถนาเหมือนกันนะครับนั่นคือเป้าหมายที่ชัดเจนของแต่ละคนถึงแน่นอนนะครับเพราะว่าแผนการตลาด ของเราเนี่ยเป็นแผนที่ง่ายและ มีเขาเรียกว่า เขาเรียกมีคุณธรรมแผนนี้เป็นแผนพี่น้อง รักกันดูแลบริหารกันต้องการให้ลูกของเรามีรายได้เยอะแยะมากขึ้นเพราะอะไรครับ เพราะว่าเราต้องการรายได้ในข้อที่สี่ไงครับ ข้อที่สี่นี่แหละคือรายได้ที่ทำให้พี่น้องรักกัน นะฮะสามัคคีกัน อยากให้เขามีรายได้สูงสุดอยากให้เขาเป็น President Senior President นะครับอันนี้แหละนี่คือ รายได้ข้อที่สี่ตอนนี้ข้อที่สามเนี่ยผมก็ขอผ่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับในการจับคู่ก็คือผ่านไปนะครับอันนี้คร่าวๆนะในเชิงลึกเราเดี๋ยวเราไปถามกันนะ upline หรือว่าค้นคว้าอีกทีตอนนี้มาดูข้อที่สี่ครับรายละเอียดข้อที่สี่รายได้ข้อนี้ก็ เป็นรายได้จากชั้นลูกชั้นหลานชั้นเหลนสามชั้นด้วยกันนะครับรายได้ matching ชั้นลูกชั้นหลานชั้นเหลน ถ้าลูกของเรานะครับเราดูแลไม่ดีลูกของเราไม่มีรายได้เราก็ไม่ได้ในข้อนี้นะครับ แต่เรารักลูกของเราประคบประหงมให้ลูกของเรามีรายได้ นะครับให้เขามีรายได้มากที่สุด เราจะมีรายได้มหาศาลเลย ลูกของเรามีรายได้เท่าไหร่เราได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบริษัทจ่ายให้เรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้ไปแบ่งกับลูกนะครับ แต่บริษัทเขาจ่ายให้เราในข้อนี้ในฐานะที่เราดูแลลูกดีนะครับเขาจ่ายให้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกเราได้เท่าไหร่เราได้ด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าลูกเราหกคนเนี่ยนะครับ เขามีรายได้ อ่ะ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นบาทในการจับคู่เนี่ยเขามีรายได้ในสัปดาห์ละ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะครับ ท่านลูกคนหนึ่งเขามีรายได้ หนึ่งหมื่น บาทแต่ลูกของเรามีหกคนไงครับ ลูกของเรามีหกคนเราก็เอาเอา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปคูณหมื่นก็เท่ากับ สองพันห้าร้อย บาทลูกเราหกคนก็คูณหกเข้าไปครับ สัปดาห์นั้นเราจะมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับต่อลูกคนหนึ่ง อ่าต่อลูกต่อลูกหกคนนะครับ คนละ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย เราได้ด้วย นะครับอันนี้แค่ตัวเลขนิดเดียวนะครับแต่ลูกของของเรามีรายได้มากกว่า หนึ่งหมื่น แน่นอนในอนาคตนะครับ ตอนนี้มาดูชั้นหลานครับ ชั้นหลานเนี่ยถ้าหลานของเรามีรายได้เท่าไหร่เราได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เราดูแลลูกดีลูกของลูกก็คือหลานของเรา นะลูกของเราก๊อปปี้ เราเป๊ะเลย เราก็จะขึ้นตำแหน่ง manager ก็ต้องมีซ้ายสามขวาสามหกคนเหมือนกันอย่างน้อยนะครับหกคนเพราะฉะนั้นเราตีแค่หกคนแค่นั้นก็พอนะครับ หกหกก็เท่ากับสามสิบหกคนหลานของเราก็เท่ากับสามสิบหกคนนะครับ ตีตัวเลขกลมๆไปอยู่ที่ มีรายได้คนละหมื่นบาทเหมือนกันนี่แหละนะครับแต่เราได้ด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองพัน บาทต่อคนนั่นเองนะครับ เราก็เอา สองพัน บาทเนี่ยคูณ สามสิบหก คนเข้าไป นะครับก็จะได้จะได้ในสัปดาห์นั้นอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท นะครับต่อสัปดาห์อันนี้ลูกสามหลานสามสิบหกคน นะครับ แต่ก็มีเงื่อนไขนะใน สัปดาห์นั้นเนี่ยท่านก็ต้อง การที่จะมี matching นะโทษนะฮะผมลืมพูดรายละเอียดนิดนึงว่าการที่จะได้ matching ท่านจะต้องอยู่ที่ตำแหน่ง manager เท่านั้นนะครับถึงจะมี matching ต้องขึ้น manager อ่ะนี่ขึ้นง่ายอยู่แล้วครับผมบอกได้เลยทุกคนได้อยู่แล้วนะครับ ได้อยู่แล้ว อันนี้คือ รายได้ แล้วก็จะได้ชั้นหลานก็จะต้อง มี รายได้ในการจับคู่ในสัปดาห์นั้นอย่างน้อยหกคู่ขึ้นไปอันนี้คือเงื่อนไขนะครับท่านก็จะได้ชั้นหลานเต็มเป๊ะเลยนะครับ ตอนนี้ดูรายละเอียดของ เหรียญของเรานะเหรียญของเราก็เท่าไหร่ครับ เขาก๊อปปี้เหมือนกันหมดเลยหก หก สามสิบหก สามสิบหกคูณหกก็เท่ากับสองร้อยสิบหกคนโอ้เยอะแยะมากมายเลย นะครับตอนนี้ เขามีรายได้คนละหมื่นนะ มหาศาลนะครับมีรายได้คนละหมื่นเราได้ต้อง สองพัน บาทต่อคนนะคูณเข้าไปอยู่ที่ สามแสน กว่าบาทนะครับ รวมกันแล้วสัปดาห์นั้นลูกหลานเหลนเรา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราได้รับมาเนี่ยนะครับตีตัวเลขกลมๆไปในอนาคตเราได้ทุกคนแน่นอนนะครับในแมทชิ่งเนี่ยนะครับ ตีกลมๆไปเนี่ยประมาณ ห้าแสน กว่าบาท ต่อสัปดาห์ นี่คือแค่คนละหมื่นนะครับแต่ลูกของเราหลานของเราเหลนของเราเนี่ยแตกไปโดยเพราะว่าสินค้าเขามีปาก สินค้าเป็นนวัตกรรมสินค้าไม่มีคู่แข่งไม่มีใครก๊อปปี้ได้เนี่ยผมเชื่อว่าในอนาคตเติบโตอย่างแน่นอนจะแซงค่ายอื่นอย่างแน่นอนนะครับอันนี้คือสิ่งที่ เราจะได้ ในอนาคตนะครับนี่คือรายได้ ทั้งสี่ข้อนะครับคร่าวๆนะครับเรื่องของรายละเอียดนะผมก็จะ ไม่พูด มากไปกว่านี้นะครับถ้าใครอยากรู้รายละเอียดในเรื่องของแผนการตลาดในเชิงลึกนะครับก็สามารถสอบถาม upline ท่านแล้วก็สามารถเรียนรู้ตามห้องต่างๆแล้วก็หรือตามห้องซูมบริษัทเขาสอนอยู่ประจำนะครับก็ไปค้นคว้าได้นะครับหรือโทรมาสอบถามผมส่วนตัวก็ได้อันนี้ก็ยินดี